ดูก่อนได้เลยครับ
อันนี้มาชิ้นตากับไข่มันต่างกันยังไงทำไมถึงขายชิ้นตา
นี่ไงอายุเท่ากัน
อายุเท่ากันจ้าสวัสดีจ้ะ เดี๋ยวขอถ่าย YouTube สักแป๊บหนึ่ง
นี่ไงนี่มีไข่มีไหลไง
นี่อายุเท่ากับโอ้โหเนี่ย แค่เท่าไหร่2 เดือนหนึ่งเนาะเดือนกว่าๆ
เดือน กว่า
เดือนกว่าๆเนี่ยจ้ะ
เดี๋ยวมือจับมันนั่น
เดี๋ยว เป็นไอ้นี่ เนี่ยเห็นไหมมีไอ้จ้อยแล้วเนี่ย
อืม
เดี๋ยวกันถ่ายนี่หน่อยดิถ่ายไอ้จ้อยหน่อยดิ
อืม
นี่จ้ะ จากที่หั่นไอ้เนี่ย
นี่ไง
วางข้อเห็นไหม เดือนกว่าๆมีไข่เต็มเลย
มีไข่มีหนอ
มีไข่มีหน่อเดือนกว่าๆโอ้โห นี่นะ ที่แฟนคลับเจพินจะเห็นอยู่ที่เจพินนั่งหรือนั่งตัดไข่กันอยู่อะแต่ว่าตัดไข่ที่รื้อไข่กันอยู่นะ จากเดือนกว่าๆจากหั่นแว่นน่ะ ยังไม่เต็ม2 เดือนเนาะ
ยังไม่เต็มนะ
ยังไม่เต็ม2 เดือนเลยเนี่ยชิ้นตาที่เพาะจากไข่เนี่ยจ้ะ ถ้าอันไหนไข่เขียวอะโตไวจ้ะ
เต้ยเอาน้ำให้อาจารย์หน่อยเต้ย
ถ้าไข่เขียวจะใหญ่ขนาดนี้นะถ้าไข่ขาวอะไข่ขาวว่าจะเล็กจ้ะเนี่ย ถ้าเขียวน่าจะใหญ่อย่างเงี้ยจะเริ่มเทิมอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าต้นไหนด่างอะ
เออดูก่อนนะครับอาจารย์ สนใจไหนบอกได้เลย
ที่ยายพินเคยบอกว่าด่างอะด่างอะจะเท่านี้จ้ะ นี่จ้ะ ด่างเขาจะโตช้ามากจ้ะ แต่นี้คือว่าที่ตัดเง่าแล้ววางข้อไว้อะจ้ะ
ข้อแกงแก๊กเลยเนี่ย
โอ้แก่งแก๊กเลย วางข้อถึงว่าชิ้นตาที่ว่ายายพินถึงว่าชิ้นตาทำไมแพง ทำไมแม่ไอ้นี่ละขวานครึ่งเลย
อ่า
ขวานให้ติดเนื้อไปด้วยมันได้มีอาหารกิน ตามก็ไม่มีแล้วล่ะ จริง ให้ติด
ไม่ทัน
เนื้อไปเยอะๆเลยเนื้อได้มีอาหารกินไง มีข้าวน้อยไปด้วยติดตัวไปด้วยไง
นี่ก็แช่เหมือนเดิมโอ้มันขึ้นนะพวกเนี้ย
ขึ้นไข่ดีจังเลย
มันใหญ่จัด
แว่นหนึ่งได้3 ต้น4 ต้นแล้วไข่มีไอ้นี่แล้วอ่ะ
ต้น
มีไข่แล้ว5 ต้น2
ต้น
แว่น แล้วดูนี้เนี่ย อันนี้หั่นบางถ้าหั่นบางต้นก็จะเล็กหน่อยจ้ะหั่นหนาต้นอ้วนตับแล้วมีไข่เลย
เอาไว้ฝั่งนี้ก่อนแต่มันงอก กระดาษมันขึ้นง่าย
เดี๋ยวเลื่อนนี้กันแล้วไอ้นี้ไอ้นี้ข้อโคนสุดน่ะเดี๋ยวดูอันนี้เนี่ย ดูนี้กัน
อันนี้เอาดีอันนี้ไม่เอาดีกว่า
อันนี้ยังไม่เอายังเล็กอยู่อันไหนอันนี้เนี่ยอันนี้สมบูรณ์เนี่ยโอ้โหดูเนี่ย
4 5 4 5อันนี้สี่ต้นพอดีนะ
อ่ะถืออันนี้แป๊บทำปกหน่อย เดี๋ยวนะจะมาเค นี่เนี่ย จะมาเคจะมาเค โอเค เอามาเดี๋ยวดูลื้อดูนะดูกันแบบจัดจะเลยว่าชิ้นตากับ ไอเนี้ยมันต่างกันยังไง โอ้โหเนี่ยไข่
ใช่ไหม
ใช่ปะ เดี๋ยวดูอีกแป๊บ ดินไม่ได้ให้ดินใบกัมปูเลยนะเนี่ย
นี่เป็นปูล้วนใช่
ดินใบกัมปูล้วนๆนะโคนใบกัมปูจ้ะ
ไม่มีสูตรอะไร
ไม่ ได้หมักไม่ได้อะไรเลยจ้ะ
ไม่มีอบ
ไม่มีอบไม่มีหมัก มีไข่ไหมอันเนี้ยนั่นน่ะ
ไม่ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อันเมื่อกี้มีไข่เยอะเลยเป็นที่ว่าสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์หน่ออันนี้มันมีหน่อหลายหน่อ
ไปเดินแต่ตายสงสารมันสงสารมันไปตัดตัวมัน
ตัดผ่านี้เลย3 ชิ้นเลยไม่ต้องเอานี่ไงเจอแล้วไข่เนี่ย
นี่ไง ไหลมันนี่ไง
ไหลไอ้จ้อย
เดี๋ยวไปโดนมันมือแม่เข้าไปโดน
นั่นน่ะ
เห็นแล้ว
แล้วโดนดุเลย นี่ก็ใช่นะ ตัดเนื้อติดไปด้วยสิ
ไม่เอา
ไม่เอาเอาไว้ใหม่ละให้มันงอกใหม่
งอกใหม่
เนี่ยจ้ะ ไม่ใช่ของยายพินนะยายพินไปแอบถ่ายของคนอื่นเขานะเดี๋ยวเพื่อนๆจะทักมาอีกว่าของยายพิน เนี่ย ตัวจ้อยยังไง
ต้นน้อยงอกมาแล้ว
ต้นน้อยขึ้นแล้ว ยายพินแอบมาถ่ายของเขา โอ้โหขาดเง่าเลยไหมน่ะ
ไม่ขาดยังอยู่
โอ้โหไข่ขาดเลย เนี่ย
ปล่อย
ไหนมาถ่ายหน่อยสิจับหน่อยสิโอ้โหเนี่ย
แม่ล้างมือยังอ่ะ
ล้างแล้วกับมือฉันทำอันนี้อยู่เนี่ยเห็นไหมดูไข่เนี่ย ต้นอ่อนเนี่ยโอ้โหบึมบึมเลยอะพื้น ไปทำงานดีกว่า เห็นแล้วเดี๋ยวน้ำลายไหล
ดูก่อนนะครับอาจารย์
นี่จ้ะ
เดินตามสบายเลย